สำหรับใครนะครับที่ใช้ ผ้าใบคลุมทรงนี้นะครับ ที่ตากถ่านแบบนี้นะครับ มีเทคนิคเล็กน้อยมาบอกนะครับ บางท่านอาจรู้แล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ช่วงเวลาในการเปิดถ่าน ของผมนะครับ จะเปิดถ่านก็ต่อเมื่อ แสงแดดออกสักพักนึงแล้วนะครับ เพราะว่าตอนเช้าๆผ้ายางมันจะแข็งตัวนะครับ มันจะกรอบนะ ถ้าเราเปิดตอนเนี้ย มันทำให้ผ้าใบมันแตกได้ครับ ช่วงปิดก็เหมือนกันครับ จะปิดช่วงที่ แดดเพิ่งจะหมดไป นิดนึง ผ้ามันจะอ่อนตัวอยู่ครับ มันจะนิ่มนะครับ จะเป็นการเซฟ ผ้ายางนะครับ ถ้าเปิดตอนเนี้ยผ้าใบมันยัง มีความเย็นนะครับ มันจะแข็ง มันจะกรอบ มันจะแตกง่ายครับ อายุการใช้งานมันจะสั้นนะครับ และอีกหนึ่งปัญหานะครับ กวนใจ <coughs> มากเลย ก็คือทรงเนี้ย มันจะมีน้ำขังแบบเนี้ยครับ ผมก็เลยแก้ปัญหา น้ำแบบเนี้ย โดยการ ที่ เอาอีกด้านหนึ่ง สโลปต่ำลงไปนะครับ อีกด้านหนึ่งสูง อีกด้านหนึ่งต่ำนะครับ มันก็จะแก้ปัญหา น้ำขังได้หมดเลยครับ